ยินดีต้อนรับสู่ Inside Business Today วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นเด็ดมากเลย แล้วก็ต้องไปฟังพี่ๆบก.เขาคุยกัน เนื่องจากวันนี้ครม.นะครับ จะมีการพูดถึงงบระดับล้านล้าน แล้วล้านล้านนี่มันจะแก้ปัญหาสู้โควิดได้หรือไม่นะครับ แต่ละท่านก็มีเนื้อหาเตรียมมาอย่างดีที่จะมาคุยกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีพี่อดิศักดิ์อยู่นะครับ มีพี่นักการ มีพี่ทวีนะครับ แล้วก็พี่ศักดิ์ชัยนะครับ พี่ๆมองประเด็นวันนี้ของครม.ครับ เรื่องงบระดับนี้ครับ มันจะช่วยพยุงหรือมันช่วยไปต่อยังไงได้บ้างครับ เดี๋ยวเชิญพี่ดีพี่นักการก่อนเลยก็ได้ครับ
จริงๆนะเราเรื่องนโยบายของรัฐบาลเราต้องมองอย่างนี้ว่า
ครับ
รัฐบาลกำลังทำอะไร สิ่งที่รัฐบาลทำคือการใช้นโยบายการเงินการนโยบายการคลัง
ครับ
ในการที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยที่มันกำลังไหลลงเรื่อยๆเนี่ยหยุดชะงักอย่าไหลลงเรื่อยๆ
ครับ
แต่นี้นโยบายการเงินมันคืออะไรนโยบายการเงินคือสิ่งที่ธนาคารชาติหรือแบงก์ชาติเราเนี่ยต้องทำที่ทำไปแล้วอย่างเราก็รู้นี่ก็คือการลดดอกเบี้ยลงมาสลึงหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่มันไม่พอเนี่ยงวดเนี่ยจะมีสิ่งที่แบงก์ชาติจะต้องทำอีกอย่างแรกคือการที่จะมีการออกพระราชกำหนดนะ
ครับ
ให้แบงก์ชาติเนี่ยเอาเงิน สามแสนล้านหรือว่าซอฟท์โลนเนี่ย ไปปล่อยกู้ให้แบงก์พาณิชย์อัตราดอกเบี้ยต่ำประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากนั้นเนี่ยให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยเอาเงินของตัวเองเนี่ยมาผสมอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เพื่อปล่อยกู้ให้กับบริษัทห้างร้านเอกชนนี่คือสิ่งแรกของแบงก์ชาติที่จะทำสิ่งที่สองที่จับตากันมากคือการที่ออกพระราชกำหนดให้แบงก์ชาติเนี่ยซื้อตราสารหนี้ของภาคเอกชนได้
ครับ ครับ
โอ้โหวันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเพราะสมัยก่อนในแบงก์ชาติซื้อตราสารหนี้ของภาคเอกชนไม่ได้
ครับ
แบงก์ชาติสามารถทำได้คือการซื้อตราสารหนี้ของรัฐบาลหรือตราสารหนี้ที่รัฐบาลค้ำประกันเช่นของรัฐวิสาหกิจ
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยจะมีการออกที่กำหนดว่าให้แบงก์ชาติไปซื้อตราสารหนี้ภาคเอกชนได้ ในวงเงินประมาณสามล้านล้านเขามองกันขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
กฎหมายฉบับเนี่ยจะทำให้วิถีทางหรือการดำเนินงานของแบงก์ชาติเปลี่ยนแปลงไป คำถามคือทำไมแบงก์ชาติต้องทำอย่างนี้เหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
บรรดาบริษัทเอกชนที่ไปออกตราสารหนี้ไว้อะ ก็มีการตั้งคำถามว่าเขาจะจ่ายหนี้ได้ไหม หรือว่าจะต้องแบบไม่หนีไม่มีไม่จ่าย และถ้าเอกชนเหล่านี้เนี่ยเมื่อถึงดิวนะที่จะต้องจ่ายหนี้คือตราสารหนี้ที่ไปขายแล้วเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาจะต้องไถ่ถอนเนี่ยไม่มีตังค์จะทำยังไง มันเกิดเคยเกิดเหตุว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ต้องเทขายตราสารหนี้
อืม ครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคงจะเห็นว่ามีกองทุนตราสารหนี้บางกองทุนนะสี่กองทุนปิดตัวไป เพราะว่าเนี่ยไปซื้อไอ้ตราสารหนี้ของเอกชนเนี่ยที่แบบ
ครับ
ความเสี่ยงสูงเขามองกันและอาจจะแบบไม่สามารถไถ่ถอนตราสารหนี้ได้
อืม
ปิดไปเลย
ครับ
เพราะนี่แหละคือสิ่งที่แบงก์ชาติจะต้องทำคือออกให้กำหนดอีกฉบับไปซื้อตราสารหนี้ภาคเอกชน
ครับ
นี่คือนโยบายการเงินนะอีกส่วนคือนโยบายการคลังก็รัฐบาลนี่แหละจะต้องตั้งงบประมาณพิเศษนะในการที่จะเอาเงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เพราะวันนี้เราจะเห็นมาตรา มาตรการทางการเงินกับการคลังเดินมาพร้อมกันเพื่อประคับประคองนะไม่ให้กระตุ้นนะประคับประคองอย่างเดียว
อืม
แต่นี่วันเนี้ยที่จะเข้าครม.เนี่ยมันมีวงเงินประมาณหนึ่งแสน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทอย่างเงี้ย
ฮะ
หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทที่จะอัดฉีดเข้ามาประเด็นสำคัญที่สุดคือไอ้เงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเนี่ยมันเป็นเงินสดใหม่ไหมเรียก fresh money ไหม เงินเก่าๆไม่เอานะเพราะในระบบมันมีตังค์อยู่แล้ว
อืม ฮะ
ทีนี้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านมันมาไงถ้าฟังตามข่าวหรือแยกตามประเด็นนะสามแสนนี่มาจากพระราชกำหนดไงจะให้แบงก์ชาติออกซอฟท์โลน
อืม ฮะ
อันนี้ดูแลไม่ใช่เงินสดใหม่นะลูกค้าพอได้เงินแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เอาไปจับจ่ายใช้สอยไม่ลงทุนเขาแค่ประคับประคองเพราะไอ้แสนหกเนี่ยสามแสนนี่อาจจะไม่ใช่ละเหลือแสนเหลือล้านสาม
อืม อืม
ล้านสามต่อไปอีกสามแสนเนี่ยเขาบอกจะเอางบประมาณปีหกสามนี่แหละ
ฮะ
ตัดมา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
งบประมาณปีหกสามเนี่ยมีอยู่สามล้านล้านตัดมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสามแสนล้านเพราะไม่ใช่เงินใหม่อีกแล้วมันเป็นเงินเก่าแต่เงินเก่าของปีหกสามเนี่ยคัดออกมาเพื่อสู้โควิด
อืมใหม่อืม
เพราะเงินที่จะเป็น fresh money หรือเงินสดใหม่จริงๆเนี่ยประมาณล้านล้านบาท อ่าเพราะไอ้ล้านล้านบาทเนี่ยเขาก็มองกันว่าจะกู้ไหม
อืมฮะ
กู้ล้านล้านบาทหรือว่าจะไปยืมงบปีหกสี่มีอีกสามแสนล้าน
ฮะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีจะมีเงินสดใหม่เนี่ยจะเข้ามาล้านล้านบาท
ฮะ อืม
ประเด็นสำคัญที่สุดคือไอ้ล้านล้านบาทเนี่ยจะเข้ามาอย่างไรเร็วแค่ไหน ถ้าเข้ามาช้ามันช่วยอะไรไม่ได้มาก อย่างเช่นที่จะเข้าเร็วอย่างเช่นแจกนี่แหละคนละ ห้าพัน บาทนะสามเดือนคนละ
อืม
หมื่นห้าพัน ก็ประมาณ เขาบอกสามล้านแต่นี่บานไปเก้าล้านคงเอาไปประมาณสิบล้านสิบล้านคนละกันคิดตัวเลขง่ายๆเพราะไอ้เงินแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยมันจะอัดฉีดรวดเร็วแต่ที่เหลือล่ะมันจะรวดเร็วไหม
ฮะ ครับ อืม
เพราะถ้าถ้าใช้ระบบงบประมาณปกติเนี่ยโอ้มันจะต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอน
อืม
แม้ว่าจะมีเงินเนี่ยไอ้การอัดฉีดเข้าไปถ้ามันช้ามันก็ช่วยเศรษฐกิจไม่ได้ เพราะอย่างปีนี้มีการประเมินว่าเศรษฐกิจเราจะตกต่ำประมาณ
อืมครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเงินจะหายไปจากระบบเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านเพราะรัฐบาลมีอยู่ล้านล้านเนี่ยมันจะอัดฉีดได้เร็วแค่ไหน เท่าที่ดูแล้วเนี่ยถึงว่ามีงบมหาศาลเนี่ย ปีนี้เศรษฐกิจก็จะไม่ดีอย่างดีที่สุดที่น่าจะเห็นนะคือ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่าที่มองนะตอนนี้นี่แหละคือภาพรวมที่เราต้องมองกันว่าเขากำลังเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมครับเปิดประเด็นไว้เลยนะครับพี่ๆมีความเห็นยังไงยังไงกันบ้างครับแชร์ได้เลยครับโยนมาเลย
ผม มองอย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่มีแผนที่มองแบบแบบข้ามช็อตอะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืออย่างพวกคุณหมอเนี่ยเขามองมองข้ามช็อตใช่ไหมว่า เอ่อไอ ไอคนติดเชื้อจะกี่คนกี่คนเอ่อระบบสาธารณสุขไทยรองรับไหวไหม
อืม
คือคุณหมอเนี่ยทำงานเป็นระบบ มองข้ามช็อต แล้วก็กดดันให้รัฐบาลใช้มาตรการแบบเข้มข้น
อืมฮะ
ปิดปิดปิดเมืองตอนนี้ก็ปิดเป็นจังหวัดจังหวัดประมาณสิบกว่าจังหวัดที่ที่ถูกปิดปิดตายนะคือ
ฮะ
ไม่ให้คนเข้าคนออกอย่างพวกภูเก็ตภูเก็ตพัทยาพวกเนี้ย
ฮะ อืม
แต่ว่ากรุงเทพก็ยังหลวมๆอ่ะแล้วก็เพิ่งมาปิด ปิดสนามบิน อ่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เครื่องบินลง อันนั้นคือการทำงานของคุณหมอซึ่งดีนะ ในแง่หนึ่งก็คือดีแต่โอเคอาจจะสร้างความตื่นตระหนกอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าดีเป็นการทำเผื่อคือในในสงครามเนี่ย ทำเผื่อไว้ก่อนดีกว่า
ฮะ
เหมือนเราเหมือนเราเราไปหา กระสุนมาเนี่ย เอาเอาเหลือไว้ก่อนดีกว่าไหม ในภาวะสงครามเพราะฉะนั้น มาตรการของรัฐบาลเนี่ย ที่ประชุมกันวันนี้ครม.ที่กำลังประชุมจริงๆเขาประชุมกันรอบใหญ่ไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อวันเมื่อวันศุกร์ แต่ว่าอันนี้คงมีรายละเอียดที่กระทรวงคลังกลับมาเสนอใหม่เนี่ย
อืมครับ ฮะ
เป็นชุดเป็นชุดที่สามเป็นชุดที่สาม ซึ่ง ก็ถือว่า เป็นการทำตามข้อเรียกร้องของนักวิชาการของนักธุรกิจต่างๆหรือแม้กระทั่งสื่อที่เอาตัวอย่างของต่างประเทศ มามาเปรียบเทียบว่าในรัฐบาลของสิงคโปร์ของเยอรมันของฝรั่งเศสของอังกฤษพวกเนี้ยเขาใช้เงินในการพยุงเศรษฐกิจ
ฮะ
แล้วก็เรื่องสาธารณสุขรวมกันเนี่ยอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คือมันเหมือนเป็นมาตรฐานน่ะเพราะว่าทุกคนประเมินว่าเศรษฐกิจน่ะคงจะถูกกระทบประมาณนั้นอ่า จี ดี พี จะหายไป
ฮะ
ที่แบงก์ชาติประเมิน ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าภัทร หกเปอร์เซ็นต์ กว่าผมว่าก็อาจจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตัวเลขมันจะมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่เป็นไส้ในเนี่ย คือผมยังคิดว่า กระทรวงคลังหรือรัฐบาลไทยเนี่ย ยังไม่ชัดเจนว่าตกลงจะเอายังไงแน่ จะเอายังไงแน่ถ้าเทียบกับเทียบกับของต่างประเทศอะเอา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 ใกล้บ้านเราเลยก็คือว่า
ฮะ
สิงคโปร์
ฮะ
สิงคโปร์นี่เป็นต้นตำรับบาซูก้าการคลัง ก็คือ เอาเงินอัดเข้ามา เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วเกินกว่าความคาด
อืม
หวังของภาคธุรกิจเอกชนด้วยซ้ำไปก็คือว่า
อืม
เขาเอาเงินคือเขามองว่าจะทำยังไงให้ ภาคธุรกิจไม่เลิกจ้าง
อืม
ไม่เลิกจ้างแต่ของเราเนี่ย ให้เงินช่วยตอนที่เลิกจ้างแล้วก็คือให้คนละ ห้าพัน สามเดือนแล้วหลังจากนั้น ไม่รู้ชะตากรรมนะนะ
อืม
แล้วเราคิดว่าสามเดือนเนี่ยเรื่องโควิดจะจบไหมคงไม่จบละ
ไม่จบ
ไม่จบแต่สิงคโปร์เนี่ยเขาให้ไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกธุรกิจ เป็นเวลา เก้าเดือน
อืม
เขาอันนั้นคือเขาคาดการณ์ว่าอย่างน้อยพยุงไว้เก้าเดือนธุรกิจก็คงจะปรับตัวได้
อืม
มีเงื่อนไขเดียวห้ามเลิกจ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอกชนทั่วไปก็ก็เท่ากับประหยัดค่าใช้จ่ายลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เป็น fixed cost ที่เป็นค่าค่าพนักงาน
อืม
ขณะเดียวกันบริษัทก็อาจจะลดเงินเดือนพนักงานอะไรต่างๆลงก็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 อย่างน้อยอย่างน้อยเอ่อ
เงินเดือนอืม
พอจะมี cash flow ที่จะรันต่อไปได้แต่ของไทยตอนเนี้ยไปเช็คดูเลยทุกบริษัทเนี่ยลดเงินเดือนพนักงานหมดเลย นะ
อ่า
มากน้อยบางบริษัทลดถึงครึ่งหนึ่งหรือบางบริษัทก็ให้หยุดงานครึ่งครึ่งจ่ายเงินเดือนแค่ครึ่งเดียว อันนั้นคือวิธีการของสิงคโปร์แล้วสิงคโปร์ก็
อืม
ให้ความช่วยเหลือเฉพาะเจาะจงกับ ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่กระทบโดยตรง แบบเต็มๆเลยก็คือท่องเที่ยว
ครับ
เขาให้เลย
อืม
จ่ายเงินเดือนแทนบริษัท
โอ้โห
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เลิกจ้าง คือคือพอพอ พอเอาเงินเข้าไปที่ตัวบริษัทเนี่ยมันชัดเจนว่าเงินเนี่ยมันจะกระจายไปไปอยู่ที่ใครบ้างที่ที่เป็นลูกจ้างที่เป็นพนักงานบริษัทเพราะมันอยู่ในระบบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ฮะ
แต่ของแต่ของไทยเนี่ยให้เขาเลิกจ้างก่อนแล้วแล้วไปเอาแล้วไปไปรับไปรับเงินแล้วถึงจะช่วยเขาคืออย่างระบบประกันสังคมไทยเนี่ยคือตอนนี้ผมก็รู้จักกับพวกพวกท่องเที่ยวพวกอะไรหลายรายที่
อืม
เขาเรียกร้องให้รัฐบาลสั่งปิดเขานะ อ่ะซึ่งเป็นครั้งแรกนะคือคือคือคุณไม่สั่งปิดเขาเนี่ยเขาไปขอเขาให้ลูกจ้างเขาไปเอาเงินประกันเนี่ยไม่ได้ประกันสังคมไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาเรียกร้องที่ภูเก็ตที่พัทยาเขาเข้าชื่อกันเลย ขอร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งมีอำนาจเต็มตามตามไอ้พรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
ให้ให้สั่งปิดโรงแรมในจังหวัด เพื่อเขาจะได้ ให้ลูกจ้าง ของเขาพนักงานของเขาเนี่ยไป รับเงิน
รับเงินรัฐ
ประกันสังคมได้
อืม อืม
มิฉะนั้นตอนนี้เขาไปรับไม่ได้เพราะว่ายังมียังยังมีสถานะคือจ้างงานอยู่ไม่ได้ถูกเลิกจ้างซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฉะนั้นแต่แต่
อืม อืม
สิ่งที่รัฐบาลไทยทำตอนนี้คือว่าก็ปล่อยให้เขา เลิกกิจการ
ไปตามธรรมชาติเอง
หลายๆ ไปธรรมชาติซึ่งมันไม่ถูกคือคือคือธุรกิจเนี่ยคนที่ทำธุรกิจเนี่ยส่วนผมว่าเกือบทั้งหมดอ่ะ กว่าจะบิวธุรกิจกว่าจะสร้างธุรกิจขึ้นมาได้นั้นใช้เวลาการจะเลิกเนี่ย มันเลิกแล้วเปิดใหม่ไอ้เลิกอะง่ายแต่เปิดใหม่เนี่ย
เปิดใหม่อ่ะอืม
ยากกว่าเยอะยากกว่าเยอะนั่นนั่นคือว่ามันจะทำให้ ภาคธุรกิจของเราอ่ะอ่อนแอลงไปทันทีเลยถ้าเขาเลิก แต่ถ้าเขาประคับประคองโดยมีมีรัฐบาลเอาเงิน
อืม
support คือ เอาเอาให้ตรงจุดอ่ะคือตอนนี้เราเราเหมือนเราแบบช้าไปช้าไปสอง step อ่ะ ก็คือให้เขาเลิกจ้างก่อนแล้วเราถึงให้แต่สิงคโปร์เนี่ยให้เพื่อไม่ให้เขาเลิกจ้าง
อืม อืม
แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็เอ่อ ให้ให้ให้เงิน soft loan อัดเข้าไปอีกเพื่อเพื่อให้เขาอย่างน้อยพยุงไปได้นานที่สุด
อืม
อันนี้มันจะมันจะทำทำให้กระทบกระทบเศรษฐกิจน้อยคือคือมันต้องทำทั้งสองอย่างคู่กันคือว่าให้งบทางด้านสาธารณสุขเพียงพอ
อืม
ไม่ไม่ใช่ให้หมอมาบริจาคเงินไงตอนนี้
อืม
โรงพยาบาลก็รับบริจาคเงินเอ่อตอนนี้ผมก็เห็น เอ่อภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยเอ่อบริษัทใหญ่ๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่
ครับ
ช่วยเหลือบริจาคให้เอ่อโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอืม
ซื้อเครื่องช่วยหายใจต่างๆ แต่ปัญหาที่ผมทราบมาที่ประสบคือว่า เวลาเขาเอาเงินเข้าให้โรงพยาบาลของรัฐไปแล้วเนี่ยเงินมันออกไม่ได้
อืม
เงินมันออกไม่ได้เพราะว่ามีประกาศมีคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ระบุเขียนแบบโหดร้ายมากเลยว่าป้องกันทุจริตอะไรนู่นนี่ให้ให้ใช้กระบวนการจัดซื้อปกติโห
เอา
คือตอนนี้เอกชนก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเขาซื้อเครื่องให้เลยแล้วก็
ดีกว่าเอาเงินสดให้ใช่ไหมอืม
แต่มันซื้อเครื่องไม่ได้ไงเครื่องมันไม่มี
<chuckles>
มันมันก็เลยตันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยคือ
อืม
คือตอนนี้จะเห็นว่า ของเราเนี่ยเอ่อไอไอไอบาบาซูก้าของเรา เหมือนกัน คือระดับ
ครับ
หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ตัวเลขมันออกมายังไม่ชัดเจนนะ เขาเรียกว่าเป็นบาซูก้าเหมือนกันเป็นมาตรการทั้งบาซูก้าทางด้านการเงินการคลัง แต่เราไม่เล็งเป้าอ่ะ เรายิงสเปซสปะไม่เหมือนสิงคโปร์สิงคโปร์ชัดเจนเล็งเป้า
อืม
อันเนี้ยน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากในทางปฏิบัติว่า เอาอยู่หรือเปล่าจำนวนเงินไม่ใช่เป็นประเด็นแต่ว่าแต่ว่าวิธีการ
อืม เอาไปจ่ายตรงไหนอย่างไร
เออ เออมันมันได้ไหมเนี่ย เนี่ยผมประเด็นผมอยู่ตรงเนี้ยฮะ
อืม อืม
ผมผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยกับกับคุณอดิศักดิ์นะว่า เอ่อเม็ดเงินเนี่ยมันไม่ใช่สาระ
ครับ
นะครับ ว่าแต่สาระมันอยู่ที่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าถูกคนด้วยหรือเปล่านะครับคุณจะมีเงินสักกี่กี่ล้านล้านเข้ามาเนี่ยถ้าคุณยิงกันเป็นสเปะสปะเนี่ยมันก็จะสูญเปล่านะครับแล้วเท่าที่ขยายความอย่างที่คุณอดิศักดิ์พูดสักครู่นี้ก็คือเรื่องของมาตรการพยุงเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ย จนถึงณขณะนี้รอบที่สามแล้วนะ เราเนี่ยรอบที่สองกำลังจะเข้ารอบที่สามแต่สิงคโปร์เนี่ยเคาะรอบที่สามไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานเมื่อเมื่อวันที่หกนะครับ
อืม
แล้วเม็ดเงินสามรอบที่ใช้ไปแล้วเนี่ย เท่าที่ผมเก็บตัวเลขมาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะ ถ้าคิดเป็นสกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์ก็ประมาณ หกหมื่น ล้าน เหรียญสิงคโปร์นะครับแล้วเข้าไปอย่างอย่างที่ที่บอกนะครับอย่างที่คุณอดิศักดิ์บอกคือเขายิงตรงไปที่ ครัวเรือนที่ที่ขาดรายได้ผู้ประกอบการคือแจกเงินให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มีกำลังในการจ้างคนต่อไปนะครับลักษณะของญี่ปุ่นก็เหมือนกันเท่าที่เท่าที่เก็บตัวเลขมาเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเคาะที่จะอัดฉีดเงินลงไปในในระบบเพื่อพยุงเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้าน ยู เอส นะครับจนถึงณขณะนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยที่ที่คุณณการพูดหรือคุณอดิศักดิ์พูดก็คือว่า ญี่ปุ่นจะใช้เงินณขณะนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะ
โอ้โหมหาศาล
ในการพยุงเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อัดฉีดเข้าไปที่ไหนแจกภาคครัวเรือนเลยนะครับทุกครัวเรือนจะได้รับเงินแจกแล้วก็แจกไปที่เจ้าของเอ่อกิจการ
โห
เอส เอ็ม อี ทำไมญี่ปุ่นเขาทำได้แบบนั้นเขาทำได้ได้ตรงเป้าและทำได้เร็วเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีระบบลงทะเบียนตั้งแต่บรรลุนิติภาวะเลยนะครับคนที่อายุ สิบแปด ปีเนี่ยต้องยื่นแบบแสดงรายการผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทุกคนนะครับต้องยื่นแบบทุกคนว่าคุณมีรายได้รายได้แต่จะจะต้องมีภาระต้องเสียภาษีหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นข้อมูลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาดีมากแล้วผมก็เชื่อว่าลักษณะของสิงคโปร์ก็ทำนองเดียวกันไม่ใช่เหมือนบ้านเราจะทำอะไรทีต้องมาลงทะเบียนกันทีแล้วก็ระบบก็ล่ม
อืม
แล้วมันก็ไปกันไม่ไม่ได้สักทีนะครับ
แล้วเรามีให้เรามีให้ถอนชื่อด้วยนะ
เออมันตลกไหมล่ะ
มีให้ถอนชื่อด้วยตลก
คือห้าพัน บาทเนี่ยคนที่รอ ห้าพัน บาทกว่าจะได้รับตังค์เนี่ยบอกว่าวันที่แปดเมษายนพรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้เงินสักกี่คน
อืม